วันนี้วันศุกร์ที่1มีนาคม67เร็วมากเลยนะครับ ปีใหม่ผ่านมาละ2เดือนตรุษจีนผ่านมา1เดือนแล้วก็ เดือนหน้าก็สงกรานต์ เมืองไทยก็จะมีงานใหญ่ๆอยู่3งานแต่ละปีนะครับก็คือปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนแล้วก็สงกรานต์ คือ วันนี้ทนายอยากจะมาพูดถึง เรื่อง ที่มาฟังเมื่อกี้ทนายไปฟังใน YouTube นะครับ ได้มีข่าวออกมาแต่ว่าไม่รู้จริงเท็จนะครับว่า สรุป คนที่ เห็นต่างนะครับที่ไม่อยากให้ ณแตกลับมาเนี่ย สองท่าน นะครับได้ย้ายข้างแล้ว ประกาศย้ายข้าง ก็คือ ผู้ชายหนึ่งท่านและผู้หญิงหนึ่งท่าน จริงๆแล้วเนี่ย การย้ายข้างเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ นะครับสิทธิของคนที่เขาอยากจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้ แต่ก่อนที่การที่จะตัดสินใจย้ายข้างเนี่ย มันก็ต้องเลือกนะครับเหตุผล ทำไมถึงต้องย้ายข้าง และ ย้ายข้างแล้วมันจะเกิดผลดีผลเสียอย่างไร เราก็มาดูกันก่อนนะครับ สองท่านเนี้ยก่อนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในฝ่ายของ ลุงพลป้าแตน ชัดเจนนะครับแต่ก่อนนั้นเท่าที่ทนายฟังมา แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตน นะครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตนก็สามารถมี FC ได้ สูงขึ้นในระดับหนึ่งนะครับก็โดยฝีมืออันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับสองท่านนี้เป็น ยูทูบเบอร์ที่มีฝีมือ อันไหนที่เขามีฝีมือทนายก็จะพูดตรงๆแต่ถ้าอันไหนที่เขา ผิดพลาดทนายก็อาจจะแนะนำแต่ว่าไม่ได้ตำหนินะครับ เพียงแต่แนะนำแต่ว่าอันนี้เขาจะมองว่าทนายไปยุ่งเรื่องเขาหรือตำหนิก็ขอโทษด้วย เพราะทนายก็หวังดีเพราะพยายามที่จะระงับศึกอันนี้มาอยู่ หลายครั้งแล้วนะครับแต่มันระงับไม่ได้ เพราะว่ามันต่างคนก็ต่างมีทิฐิแล้วก็เก่งๆกันทุกคน คือหลังจากที่ สองท่านที่ประกาศย้ายข้างเนี่ยซึ่งประกาศชัดเจนเปล่าทนายไม่ทราบนะครับแต่ว่าทนายฟังมา ก็เกิดการแบบ แบ่งฝ่ายกัน นะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีจุดยืนของตนเอง ก็คือสองท่านที่ย้ายข้างก็คือไม่เอา ณแต่ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มใหญ่ใหญ่กว่านะครับก็ประกาศเอาณแต่ แล้วก็ใช้วาทกรรมปะทะกัน ซึ่งมันก็อย่างที่ทนายพูดนะพูดมาเป็นอาทิตย์แล้วว่าถึงจุดหนึ่งมันจะต้องแตกหักแล้วมันจะต้องรุนแรงขึ้น แต่ปัญหาคือนะครับ ระหว่างณแต่ กับ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งทนายไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขานะครับที่อยู่ต่างประเทศนะ สองท่านที่ย้ายข้างเนี่ย เหมือนกับให้เกียรติเขา ให้เกียรติเขานะครับ ให้เกียรติเขาสูงกว่าณแต่ นะครับแต่เราระหว่างเรามาพิจารณานะครับ ระหว่างณแต่กับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ใครเป็นศัตรูที่น่ากลัว ของ ลุงพลป้าแตนมากกว่ากันณแต่ เป็นคนในครอบครัว ของลุงพลป้าแตน แต่ออกมาทะเลาะเพราะตอนนั้น ไปยืนอยู่ฝั่งพี่สาวอีกคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งพี่น้องเนี่ย ไปยืนอยู่ในฝั่งพี่สาวคนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุปัจจัยอะไรซึ่งเราก็ไม่รู้ได้ แต่ความเป็นพี่น้องกับลุงพลป้าแตนโดยเฉพาะป้าแตนเนี่ย มันก็คือพี่น้อง เหมือนกับในครอบครัวมันแตกแยก แล้วในระหว่างนั้นเขาก็เลือก พี่สาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของธรรมดาในครอบครัว ถ้าในครอบครัวเกิดการแตกแยก พี่น้องก็จะเลือกฝั่ง หรือไม่งั้นก็อยู่กลาง นะครับซึ่งอันนี้แล้วเลือกฝั่งหรืออยู่กลางเนี่ยวันดีคืนดีทั้งหมดก็อาจจะมาคืนดีกันรักกันเหมือนเดิมได้ โดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ถ้าพี่น้องที่พ่อแม่ตายแล้วนี่ก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่ง แต่เรามาพูดถึงผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศนี่นะ ซึ่งตอนเนี้ย สองท่านที่ย้ายฝั่งเนี่ยเหมือนกับให้เกียรติเขา เพราะผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาเคยสนิทกับณแตมาก่อน นะครับแล้วตอนนี้เขามาโกรธกับณแตแบบไม่เผาผีกันแล้ว แต่สองท่านชายหญิงเนี่ย นะครับ ไปเลือกเขา ไม่เลือกณแต นะครับท่านลองมาดูสิฮะ ระหว่างผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย กับณแตเนี่ย ถ้าเป็นท่านท่านจะเลือกใคร โอเคไม่เลือกก็ได้ไม่เอาทั้งสองคนก็ได้ก็อยู่กลางๆถ้าทนายนะครับถ้าสมมุติว่าทนายไม่เอาทั้งสองคนทนายก็อยู่กลางไม่สนใจ แต่ทนายให้ถ้าให้ทนายเลือกระหว่างณแต่กับผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศซึ่งผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นศัตรูกับลุงมานานแสนนาน นะครับนานแสนนาน แล้วเขาก็ออกทุกคลิปทุกอะไรเนี่ยก็คือ ไม่เคย ไม่มีคลิปไหนเลยที่จะมอง ลุงกับป้าเป็น คนดี เรียกว่า จับผิดแล้วก็หาเหตุ ทุกๆกรณี ที่ลุงพลป้าแตนเคลื่อนไหว ดังนั้นเนี่ยนะครับคนนี้อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นศัตรูถาวร กับลุงพลป้าแตน แต่นะแต่ เขาเป็นแค่ศัตรูในครอบครัว และมันมีโอกาสที่จะคืนกลับมาคืนดีกันได้ แต่สองท่านนั้นผู้ชายผู้หญิงสองท่านนั้นเนี่ย ไม่ให้อภัยนะแต่ ให้อภัยผู้หญิงต่างประเทศ แล้วให้เกียรติเขา นะครับ ยอมทิ้ง ลุงกับป้า ซึ่งเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ยังรักกันดี ให้เกียรติซึ่งกันดี ซึ่งทนายก็ไม่เข้าใจว่าเขาคิดยังไง นะครับแต่นะครับแต่ถ้าว่า ยังไม่ถึงประกาศย้ายฝั่งนะครับ ทนายก็ขอ ให้เขาลองพิจารณาดู นะครับพิจารณาดู แต่ถ้าว่าเขาย้ายฝั่งไปแล้ว ทนายก็คงไม่มีอะไรที่จะพูด กับในสิ่งที่เขาทำ นะครับ ซึ่งทนายก็ ไม่อยากจะพูดยังไงนะครับไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าสองท่านนั้นก็อย่างที่ทนายพูดเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่ง คอนเทนต์เขาก็พูดได้ ระดับนักพูดระดับประเทศคนหนึ่งเลยนะครับ แต่นักพูดระดับประเทศก็คือนักพูด แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยเราดูใครไม่ออก นะครับพูดเก่งพูดดี นะครับ อันนั้นคือคำพูด แต่จิตลึกๆเนี่ย เราต้องมาดูหลังจากที่ผ่านมาระยะหนึ่ง แล้วการที่จะดูคนเนี่ยเขาบอกแล้วให้ดูนานๆให้ดูนานๆนะครับ แล้วถ้าเขาย้ายฝั่งจริงเนี่ย ก็เป็นการตัดสินใจที่เกมจบ แต่ถ้าว่ายังไม่ตัดสินใจมันเป็นแค่คอนเทนต์ นะครับ ทนายก็ขอเตือนสติ นะครับ ถ้าย้ายไปเที่ยวนี้นะครับ ทนายก็เชื่อว่า อนาคตเขานะครับที่จะกลับ ไปกลับมาครั้งที่3คงไม่มีแล้ว นี่เท่ากับกลับไปครั้งที่2เลยนะครับ เพราะถ้าเราถึงคนเรานะถึงจุดหนึ่งนี่นะครับต้องให้เลือกอันนี้เขาต้องให้เลือก นะครับ แต่ทนายเป็น สองท่านเนี้ย ทนายก็จะเลือกถอยสักก้าวหนึ่ง แค่ก้าวเดียวแค่นั้นเองแล้วมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าลุงพลกับป้าแตน ก็ยังรอเขา รอให้โอกาสเขาอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าเขา ไปขัดแย้งกับอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วเขาเอาความขัดแย้งกลุ่มนั้นที่ถือทิฐิไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกัน นะครับ มาเป็นเหตุ ทิ้งลุงกับป้า กลับไปหาศัตรูเบอร์หนึ่งของลุงกับป้า นั่น FC ทุกท่านนะตัดสินใจกันเองนะครับ ว่า FC จะอยู่ฝั่งไหน แต่ทนายตัดสินใจแล้ว นะครับเมื่อคืนนี้ เข้าไปกด ดูของ ป้าแตน ส่งดอกไม้เข้าไป ซึ่งก่อนหน้านั้นทนายไม่เคยทำเลยครับ แต่ ท่านก็หมาย สิ่งที่ทนายทำ ท่านก็พอเดาออกแล้วนะครับว่าทนายตัดสินใจอย่างไร แต่สองท่านนั้นก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขาครับ ทนายไม่ตำหนิ นะครับเพราะว่าทนายไม่รู้ลึกๆในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็ไม่รู้ลึกมาก นะครับเพราะไม่มีเวลาไปดูคลิปแต่ละคนแล้วครับไม่มีเวลา นะครับแต่ว่ามาดูจากสรุปนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ ผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นของธรรมชาติ นะครับแต่ว่าท้ายนี้ก็ถ้าเขาย้ายฝั่งจริง ก็ขอให้เขาโชคดีกันละกันเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูเพราะทนายไม่เป็นศัตรูใครนะครับไม่อยากเป็น เพราะธุรกิจของทนายเนี่ย มันเยอะมันไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกันเรื่อง YouTube ในความเห็นต่างนะครับ เพียงแต่ว่าอาศัยความเป็นผู้ใหญ่และประสบการณ์ แนะนำได้ก็แนะนำเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ต่างคนต่างเดิน โอเคครับขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าสิ่งที่ทนาย วิเคราะห์เนี่ยหรือ ทำคลิปนี้ออกมาเนี่ย ท่านคิดเห็นอย่างไรแล้วก็เป็นสิทธิเสรีภาพของท่านนะครับท่านจะคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ทนายก็ขออย่างเดียว ไม่เป็นศัตรูกับใครโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ